สโลกธรรมมหาหิน สมถะคือหยุด วิปัสสนาคือสืบเนื่อง ลมหายใจเข้าคือสมถะ ลมหายใจออกคือวิปัสสนา วันหยุดของเธอจะเป็นวันหยุดเพื่อพักผ่อนจริงๆ ก็ต่อเมื่อเธอหยุดได้อย่างถูกต้อง เมื่อร่างกายของเธอว่างจากการงานที่หนักหน่วงมาแล้ว จิตใจของเธอก็จะต้องว่างด้วย หยุดคิดเรื่องงานของเธอหนึ่งวัน เธอทำได้หรือเปล่า ในทางปฏิบัติก็เป็นการยากอยู่ ถ้าเธอทำไม่ได้ เธออาจจะไม่ได้หยุดพักผ่อนจริงๆเลย พอครั้นกลับมาทำงานอีกครั้ง เธอกลับพบว่า เธอเหนื่อยล้ายิ่งกว่าเดิม